ค่ะอุ้มกำลังยืนอยู่ในสวนส้มโอทับทิมสยามของพี่พรที่ตำบลบางลึกนะคะ อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปากพนังฝั่งตะวันตก
ก็ต้องบอกว่า ตรงนี้เป็นแปลงส้มโอทับทิมสยาม ซึ่งอายุ 4 ปีที่ขาดการบำรุงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่มาเลเซีย
ขาดการบำรุงเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่ไงอยู่มาเลเซีย เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งนะคะ คราวนี้ในส่วนของใบก่อนหน้าที่จะใช้มันเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะมันขาดธาตุอาหารไม่ได้เติมนะคะ แห้งแล้งไม่ได้ให้อะไรเขาเลยเนาะ คราวนี้ได้มีโอกาสเจอกับน้องอุ้มนะคะ เมื่อ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เลยได้ให้ชุดคู่มหัศจรรย์มาฉีด แล้วก็เกิดยอดใหม่ทันทีเลย นี่คือยอดใหม่นะ ดูได้เลยนะทุกท่าน พอเกิดยอดใหม่ปั๊บใน 1 สัปดาห์ก็กางนะคะ มาเป็นใบ ออกมาเป็นใบเต็มนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ ทั้งมันทั้งวาว แล้วก็ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ เนี่ยใหญ่จะเท่าซองเลยนะคะ นี่คือประสิทธิภาพของกรดอะมิโนและไคโตซานที่สามารถฟื้นต้นโทรมนะ ให้กลายมามีเรียกว่ามีใบนะต้นส้มโอยอดมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วต้นนี้เนี่ย เต็มเลยนะคะ ต้องบอกว่าใบยอดมาเต็มทุกยอดนะคะ แล้วก็มีปริมาณนะคะใบที่สมบูรณ์นะทุกยอด ก็ทำให้สามารถ มีเรียกว่ามีใบนะ พอใบมาอะไรมาคะต้นส้มโอยอดมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วต้นนี้เนี่ย เต็มเลยนะคะ ต้องบอกว่าใบยอดมาเต็มทุกยอดนะคะ แล้วก็มีปริมาณนะคะใบที่สมบูรณ์นะทุกยอด ก็ทำให้สามารถ ออกดอกและก็เลี้ยงลูกได้ ฟื้นต้นโทรมได้ นี่คือเรื่องจริงนะคะ จากผลลัพธ์จริงๆ วันนี้เจ้าของสวนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็พาเรามาเยี่ยมชมผลลัพธ์นะคะ